เหตุการณ์ จำลองขึ้นมา อยากจะให้ผู้ชมได้เห็นกับตาเลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่แตงพูดแบบมันเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะเฮ้ย
คือสมองแบบนิ่มมากอ่ะ แล้วตอนที่พี่โกยขึ้นมานะเว้ย ล้างมือ10 กว่ารอบอ่ะกลิ่นคาวยังไม่หมดเลยเอาไม่ใช่ลองดมดูดิ
ไม่เอาอ่ะ
พี่ปอน อ้อนเอามือถือมา กลับไปเอาหน่อยดินะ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 
ลืมทั้งปีทำไมไม่รู้จักเอาห้อยคอไว้เลยแล้ว
อยากจะห้อยเหมือนกันอ่ะ แต่มันหนักอะดิ
นี่ประชดนะเนี่ยยังจะมาตลกอีก ไม่เล่นไลน์สักวันนะคงไม่ทำให้เอือดตายหายใจไม่ออกหรอกอ้อม
โอ้ แบบเดียวนะนะนะรีบไปรีบกลับ รักนะจุ๊บ
อ้อมจ๋าเลิกไก่ปอนไปเลยขอให้แค่นี้ทำให้อ้อมไม่ได้อ่ะเพราะกับพี่เนี่ยสบายใจกว่าเยอะ
หรือว่าโชว์ไทยไฟให้แล้วเลยนี่ไปเลยออสไปทำงานเลยไปทำงานไปเก็บศพเลย
ศพใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยข้าว่าไปดูกันก่อนดีกว่าวะ
ไป
โอ้ยระยำคนเดินดีก็มาชนชนแล้วก็หนีไอ้แรมรัสเซียทำ
รีบบอกตำรวจเลยรถยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไรก็ยังไม่รู้วอแจ้งตามเหตุที่เกิดไปเลย
วอ15เหตุวอ40มีหญิงเจ็บหนึ่งรายครับ
พี่ออสไปเอารถมาเลย
ปั๊มหัวใจเร็วอ้อม
เหมือนจะไม่หายใจแล้วนะพี่ปอน
เอาไงดีอะ
หายปอด
เอาเลยรีบหายเร็ว ตกใจอะไรเป็นไรอ้อม คุณไม่เป็นอะไรแล้วเหรอครับ
ฉันอยู่ที่ไหน
ตอนนี้คุณอยู่บนรถผม พวกเรากำลังพาคุณไปส่งโรงพยาบาล
คุณโดนรถชนมาค่ะ
ฉันจะกลับบ้าน หนิงจะกลับบ้าน
ยังกลับไม่ได้หรอกค่ะ คุณโดนรถชนกระเด็นตกข้างทาง อาการน่าจะหนักอยู่
คุณต้องไปหาหมอ ให้เขาดูอาการก่อนนะครับ
แม่รอฉันอยู่ ฉันจะกลับบ้าน
โอเคครับ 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 เดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง
สรุปนะคะ คุณหนิงจะกลับบ้าน แต่ว่ามันใกล้บ้านฉันแล้ว ฉันขอกลับไปเอามือถือก่อน แล้วค่อยไปส่งคุณหนิงกลับบ้านนะคะ
สยามไดมอนด์โปรดักชั่นรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอนทุกรูปแบบของวงการบันเทิง ไม่ว่าพิธีกรเดินแบบร้องเพลงหรือ acting วันนี้น้องๆ หนูๆ ท่านใดสนใจที่อยากมาประดับเป็นดาวในวงการบันเทิง ติดต่อได้ที่ 020845927 020845927 น้องๆ หนูๆ ท่านใดที่คิดและฝันอยากจะเป็นนักแสดง ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่สยามไดมอนด์โปรดักชั่น
ไอ้ปอนรีบเปิดไฟเลยปะ อ้อม รีบเอาโทรศัพท์เลยไป ไปเร็วๆด่วนๆเลย
หนูอยากกลับบ้าน แม่รอหนูอยู่
ปอน ข้าว่านะ โดนรถชนจนสมองกลับแล้วอะ
เฮ้ย ไม่หรอกมั้ง เมื่อกี้เพิ่งรถล้มหัวฟาดพื้นมา อาจจะยังมึนๆอยู่ก็ได้
แต่ข้าเห็นนะเว้ย พูดช้าๆ ซ้ำๆมันกับผีเลยว่ะ เฮ้ยปอน เป็นไรเนี่ย กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวแค่ตกใจ
หนูอยากกลับบ้าน
ตกใจอะไรคะพี่อ้อม
โธ่น้อง แป้ง เปิดประตูออกมาเล่นเอาพี่ตกใจหมดเลย
ไปกันเถอะ พี่อ้อมพี่อ้อมหนูจะเอาน้ำขึ้นไปกินบนห้อง
จ้ะเราก่อนนะ จ้า
ขอบคุณค่ะ
เออ ได้หมดถ้าสดชื่นไว้เพื่อน เออ จัดไปเบเบ โอเค โอเค วางก่อน แล้วเจอกัน
ไอ้ปอน ไอ้หลังอะมันโทรมาว่าไงบ้างวะ
ไอ้หลังมันบอกว่ารถมันเพิ่งส่งศพเสร็จ เดี๋ยวมันจะตามมาที่บ้าน ว่าจะแวะมา จัดหนักซะหน่อย
ดีเลย กูอะกำลังเปรี้ยวปากพอดีเลยว่ะเพื่อน เออ แล้วศพใครวะ
มันจะรู้ไปทำไมวะ มันจะตามไปสวดพานยักษ์ให้ศพหรือไง
เฮ้ย ไอ้นี่
เป็นเอามากอะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ้าวว่าไงจ้าหนูแป้งหลานรักของน้าปอนแล้ววันนี้ไปไหนมาคะ
คุณพ่อพาหนูไปซื้อของขวัญค่ะ
โอ้โห
อ้าว แล้วพ่อหนูล่ะคะ
คุณพ่อหนูหลับไปแล้วค่ะ
อืม
สวัสดีนะหนิงก่อนสิคะน้องแป้ง
ไปไปไป
สวัสดีค่ะน้าหนิง สวัสดีค่ะน้าหนิง
น้องแป้งเป็นอะไรอ่ะ ดูสิแก้วแตกหมดเลยอ่ะ สงสัยจะง่วงจนเบลอร์
อ้อมรีบไปดูน้องแป้งเลยนะ แล้วก็พาเข้านอนเลย
น้องแป้งเขาเป็นแหล่งเขาไว้ปอน ในบ้านเนี้ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย นอกจาก
มานี่เลยมานี่เลย เอ็งจะหลอนไร้สาระเข้าไปที่ไหนวะ น้องแป้งเขาก็แค่ง่วงจัด แล้วก็เผลอทำแก้วตกแค่นั้น
ไอ้ปอนหลอนกับไร้สาระมัน contrast คนละเรื่องกันเลยนะเว้ย
งั้นให้มันจบๆไป เดี๋ยวข้าไปส่งหนิงเขากลับบ้านเลยแล้วกัน
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
น้องแป้ง กลัวอะไรจ๊ะ งั้นเข้าห้องนอนดีกว่าเนาะ
น้องแ
ง อ้อม น้องแป้งเป็นอะไรอ่ะ แล้วข้างล่างอ่ะเสียงดังอะไรกัน
น้องแค่ทำแก้วหล่นแตกอะค่ะ
กินอะไรเนี่ย
ก็เป็นเหม็นนะคะน่าจะขี้แมวตรงนู้นมั้งคะ
ไม่มั้งมันเหมือนกลิ่นคาวเลือดนะ นะนอนแล้ว
หนิง สงสัยคงอยากกลับบ้านแล้วมั้ง
หนูแป้งเป็นอะไรอ่ะ
หนูกลัวค่ะพ่อ
หนูกลัวอะไร
หนูจำได้
ออกมาพูดกับพ่อดีๆก่อน ไอ้ที่บอกจำได้จำอะไรได้
พี่ปอน พี่ออสอ้อว่าไปส่งหนิงกลับบ้านก่อนดีกว่า
อืมพี่ก็คิดว่างั้นแหละ ตอนนี้หนิงเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ก็จะพาไปส่ง
ไม่ต้องรอแล้ว หนิงไปรออยู่ที่รถแล้ว
เฮ้ยอ้อมจะบ้าเหรออย่าหลอนเลยก็เมื่อกี้เนี่ยหนิง เขา
หรือว่า
เหมือนกินหนังผีล่องลอยมาใกล้เลยว่ะเพื่อน
เก็บศพอยู่ทุกวี่ทุกวันไม่ชินกลิ่นอีกเหรอ
เอองั้นไม่กลัวก็ได้วะ ไม่มีว่ะ
อ้อมว่าแล้วไง หนิงไปรออยู่ที่รถแล้ว ไป
อยู่นี่ไงเมื่อกี้หนิงไปไหนมาเป็นห่วงแทบแย่
หนาว ปิดพัดลมได้ไหมหนาว
ไอ้ปอนไปปิดพัดลมดิ
ฉันต้องรีบกลับบ้าน แม่รอฉันอยู่
งั้นก็ไปก่อนที่จะดึกไปกว่านี้
กระเป๋าเงินฉันหาย
งั้นเดี๋ยวอ้อมจะแวะไปดูให้ อาจจะตกอยู่แถวนั้น สีอะไรอะจ๊ะ
สีดำ มีเงินอยู่35,000พรุ่งนี้ต้องพาแม่ไปหาหมอ
สยามไดมอนด์โปรดักชั่นรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอนทุกรูปแบบของวงการบันเทิง ไม่ว่าพิธีกรเดินแบบร้องเพลงหรือ acting วันนี้น้องๆ หนูๆ ท่านใดสนใจที่อยากมาประดับเป็นดาวในวงการบันเทิง ติดต่อได้ที่ 020845927 020845927 น้องๆ หนูๆ ท่านใดที่คิดและฝันอยากจะเป็นนักแสดง ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่สยามไดมอนด์โปรดักชั่น
อ้อมว่าหนิงน่าจะไข้ขึ้นแล้วนะ หนาวสั่นเลย ดูท่าหนิงจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราพาไปเปลี่ยนเสื้อกันหนาวแป๊บนึงนะ
เค เสร็จแล้วจะได้ไปเลย
ไอ้อ้อมอย่าลืมเอาพาราให้กิน2 เม็ดด้วยนะ
หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษ หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษ
แป้ง ไม่เอาอย่าเพิ่งเล่น เห็นไหมเนี่ยข้างหน้ามันอันตรายเห็นไหมพ่อขับรถอยู่
มาแล้วไอ้เพื่อนรักได้เวลาเริงล่าปาร์ตี้จักรจี้หัวใจกันแล้ว
อ๋อ ข้าไปส่งศพสาวสวยเข้าห้องเย็นให้เรียบร้อยแล้ว รอชันสูตรอยู่
เออปอนข้าฝากนี่ให้ร้อยเวรเพื่อนเองหน่อยดิมันตกอยู่อะ
อะไรวะ
เฮ้ย
มันหนิงนี่หว่า
นี่ไหนมาดูดิ อุ้ย ไอ้ร่าง พูดดิปอน กูพูดไม่ออกแล้ว
เป็นอะไรของพวกเองวะ เออแล้วเดี๋ยวนี้บ้านเองเลี้ยงหนูตายแล้วเหรอวะ
หืม จริงด้วยเหรอพี่หลัง
เฮ้ย อะไรเนี่ยแตง
อ้าวไปกันได้แล้ว
ป่าอ้อม เออแล้ว หนิงไปไหนอะ
หนิง ก็เดินมาแล้วนี่ หายไปไหนแล้วอ่ะ
บอลมาดูนี่ดิ
เฮ้ยไอ้หลัง ศพที่แกไปส่งมา นั่งอยู่นั่นใช่ปะ
ใช่แล้วล่ะ เสื้อผ้าหน้าผม เป๊ะ
เป็นแล้วไงอ่ะพี่หลัง
ใช่แน่นอน คนนี้แหละ ที่เราเพิ่งเข้าไปส่งที่ห้องดับจิตมาหมาดๆ
มาแล้ว
เห็นกระเป๋าตังค์ผู้ตายนี่
แล้วทำไมพวกไอ้ปอนไม่เอาศพไปด้วยวะตีรถเปล่ากลับไปเฉยเลย รถของพวกแกรับวิญญาณมา
น้องทำไงต่ออ่ะ
ก็สวดมนต์ไง
คนที่อยู่ข้างล่าง เป็นคนเดียวคนที่พ่อขับรถชนคนเมื่อกี้
แป้ง คิดมากไปหรือเปล่าลูก
หนูจำได้ หนูจำเสื้อเขาได้ หนูจำหน้าเขาได้ หนูจำแววตาของเขาได้ หนูกลัวค่ะ
มีเงินอยู่35,000พรุ่งนี้ต้องพาแม่ไปหาหมอ
ฮัลโหล 191 นะครับ ผมขอแจ้งความมอบตัวเองครับ ที่เมืองหัวค่ำอ่ะ ผมขับรถประมาท ชนคนตายครับ
เฮ้ย ทุกคนได้ผลว่ะ
อ้อมว่าพวกเราอ่ะ ช่วยกันจุดธูปบอกกล่าวส่งวิญญาณหญิงกันไหม
ดีเลย สงสารหนิงเหมือนกัน ไปเถอะรีบไป
จำลองได้เหมือนมากเลย หายขนยังลุกอยู่